วันนี้อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะพาไปเที่ยวที่เชียงดาวในหน้า Green Season กันค่ะ จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย แต่วันนี้ที่แรกค่ะ เรามาถึงแล้วก็ต้องหาอะไรเติมท้องกันก่อนนะคะ ที่แรกเลยก็คือผัดไทยบ้านอลาดินนะคะ ขายวันละ 99 จานทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูกัน
สำหรับผัดไทยบ้านอาลาดินนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งละครอำเภอเชียงดาวค่ะ ทุกคนตามถนนโชตนามาก็เลี้ยวซ้าย เข้ามาเสร็จแล้วก็มองขวาไว้เลยนะ จะเจอป้ายที่เขียนว่าบ้านอลาดิน ที่นี่ขายผัดไทยราคาไม่แรงเลยทุกคน ธรรมดา 35 ใส่กุ้ง 60 บาท แถมยังมีเมนูที่หลากหลายที่ไม่เคยเห็นที่อื่นด้วย อย่างเกี๊ยวกรอบผัดไทยอันนี้บอกเลยว่าต้องโดนจริงๆ เพราะว่าเป็นเมนูที่เมย์ชอบที่สุดเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นผัดไทยเส้นหมี่กรอบ อันนี้ก็จะได้ฟีลขนมหมี่กรอบที่รสชาติไม่หวานนะคะ
แล้วก็อันนี้ครับผัดไทยเส้นจันทร์ ที่อลังการมาก หน้าตาดีเนาะ เขาทำสวยมาก หนูว่าน่าจะเป็นการบีบไข่ จากขวดใช่ค่ะ แต่เดี๋ยวขอชิมก่อน ว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอ้โห ซอสเขาเจ้มจ้นอยู่นะ ซอสเขาแบบ มะขาม <laughs> ซอสมะขามแบบ มะขาม อืม รสชาติก็ออกติดหวานนิดนึงนะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครชอบกินหวานก็มา ขอตัวไปกินอย่างเต็ม steam ก่อนนะจ๊ะ ใส่มะนาวเพิ่มแล้วเลิศมาก ข้อควรระวังอีกหนึ่งนะคะ ในการมากินผัดไทยที่นี่ อย่าใส่เสื้อสีขาว อย่าใส่เสื้อสีขาว ไม่ว่าคุณจะไปกินที่ไหน ถ้าเป็นเมนูเส้น อย่าใส่เสื้อสีขาวนะคะ
คือร้านเขาอะจะตั้งอยู่ในบริเวณบ้านเลยนะ เพราะงั้นนั่งๆอยู่ก็อาจจะมีน้องไก่เดินๆมาแถวเราบ้างเนาะ บรรยากาศก็ดีมาก ถ้าหากว่าเลือกนั่งมุมดีๆเนี่ย ก็จะเห็นวิวดอย แล้วก็ยิ่งเป็นช่วง Green Season ทุกคนจะได้เห็นเมฆหมอกมาบังดอยแบบนี้เลย สวยมากดูสิ
เธอวิวดอยเลิศอะ เลิศมากวิวดอยสวยมาก วันนี้ขายได้กี่จานแล้วคะ
ยังไม่ได้นับครับแต่ว่าถ้าดูจากไข่ก็น่าจะประมาณ
อ๋อ
60ประมาณนี้ครับ
ประมาณ60โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คือยังไม่เที่ยงเลย ยังไม่เที่ยงเลย60แล้ว
หลังจากที่เรากินกันจนอิ่มค่ะ ก็เดินทางไปต่อกันที่บ้านแม่แมะ ที่จริงถ้าหากว่ามาจากเมืองเชียงใหม่จะแวะที่นี่ก่อนก็ได้นะ แต่คือต้องรีบไปบ้านอลาดินก่อนไง เพราะว่าเขาขายแค่ 99 จานต่อวันเนาะ กลับมาที่บ้านแม่แมะก่อน ที่นี่มีอะไรน่าสนใจ ถ้าเราบอกว่าในช่วงที่เชียงใหม่ถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นควันน่ะ แต่ที่นี่แทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลย ทุกคนจะเชื่อปะ <laughs> คือตอนแรกอะเมย์ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน จนได้มาเห็นกับตาตัวเองเลย คือที่แม่แมะเนี่ยร่มรื่นมาก แล้วก็มีการบริหารจัดการที่ให้คนในหมู่บ้านอยู่ร่วมกับป่าไม้ได้ ทั้งดูแลรักษาแล้วก็ปรับวิถีชีวิตให้อยู่ได้ด้วยการพึ่งพากันและกันค่ะ ที่สำคัญที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านปลอดการเผาด้วย นั่นเลยทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีอากาศที่สดชื่น น้ำใสไหลเย็น เหมาะกับการมาพักผ่อน นั่งทิ้งตัวได้ทั้งวันเลย คือจุดมุ่งหมายหลักของการมาบ้านแม่แมะในตอนแรกอะ เมย์อยากมาบ้านทานชีวี ซึ่งบ้านทานชีวีก็เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ริมน้ำเนาะ แต่คือขึ้นชื่อว่าการเดินทางอะเนาะ มันก็มักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เราอยู่เสมอเลยอะ ระหว่างที่เราเดินเข้าไปอะ ก็มีคุณพี่คนนี้ โอ้โห มาตั้งร้านเครื่องประดับกันตรงนี้เลย แล้วแต่ละอย่างสวยมาก เมย์กับพี่ๆที่ร่วมทริปกันก็ตาวาวเลยดิคะ ชอบอยู่แล้วของสวยๆงามๆแบบนี้ แต่ว่าระหว่างที่ยืนเลือกกันอยู่ก็บังเอิญบังเอิญมีคุณลุงสุดเท่คนหนึ่งค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดใกล้ๆ แล้วก็ยังโพสท่าให้ถ่ายรูปด้วย ก็เลยได้คุยกับคุณลุงนิดนึง คุยไปคุยมา เอ้า คุณลุงเป็นผู้ใหญ่บ้าน
หล่อเหมือนกันนะคะเนี่ย
รอเหมือนกัน
เอ้ยนะ ไม่เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวนี้ก็รอลงดอยทุกวัน
<laughs>
แล้วก็ยังเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ตรงนี้ด้วย
เป็นโฮมสเตย์ใช่ไหมคะ
โฮมสเตย์
เราว่าแนวคิดการบริหารจัดการหมู่บ้านของคุณลุงอ่ะน่าสนใจมากๆเลยนะ เรียกว่าเป็นหมู่บ้านต้นแบบเลยก็ว่าได้
แล้วที่นี่มีอนุรักษ์ธรรมชาติอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อนุรักษ์ธรรมชาติคือว่าป่าเนี่ยป่าต้นน้ำนี่นะเป็นป่าต้นน้ำชั้นเอ
ค่ะ อืม
มีน้ำตกมีนกร้องน้องไม่ช้ำ มีเพลง
อ๋อ
แต่งเพลงโฮมสเตย์แม่แม่ก็ได้ผู้ใหญ่วงเนี่ยเป็นคนแต่งบ้านพักกลางป่าเมื่อได้มาเที่ยวชม
อ๋อ
ท่ามกลางสายลม เมื่อได้ชมบ้านโฮมสเตย์อยู่ติดริมน้ำชุ่มฉ่ำมองดูก็เก๋ ไม่เหมือนรถเมล์เหมือนทะเลย้อนขึ้นย้อนลง
หลังจากที่ได้สนทนากันอย่างยาวนานเราก็ปักธงในใจเลยค่ะว่าครั้งหน้าจะต้องกลับมาที่นี่อีกให้ได้อยากมาดื่มด่ำกับวิถีชุมชนชาวบ้านแม่แมะสักครั้งเสพบรรยากาศดีๆอากาศสดชื่นให้เต็มปอดสักทีคงจะเป็นการให้รางวัลตัวเองที่คุ้มค่ามากแน่ๆ
ที่ ฤดูร้อนฝนไม่ลง ที่หมอกควันเยอะๆบ้านแม่แม่ไม่มีผลกระทบ
อ๋อ
เพราะป่าเราหลายหมื่นไร่เนี่ย เรามีกฎระเบียบไม่เผาป่า
ค่ะ
ไม่จุดไฟเผาป่ามีไฟป่าเราก็ช่วยกันทำแนวกันไฟ
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะเราดูแลป่าป่าก็ตอบแทนเราเออ
ป่าให้เรา เราดูแปลป่าแค่สี่อย่างคุณลุงเขียนไว้แค่สี่อย่างแต่ป่าให้เราเนี่ยประมาณ
ค่ะ
ไม่ว่าทางตรงและทางอ้อมเยอะมากมาย
อืม
สี่อย่างหนึ่งเราสร้างจิตสำนึกให้คน
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองเราไม่เผาป่าอย่างที่สามเราไม่ตัดไม้ทำลายป่า
อืม ค่ะ
อย่างที่สี่เราอนุรักษ์เรื่องสัตว์ป่าคนอยู่กับป่า
อืม
สมบูรณ์กันได้
อ๋อ
ก็ผู้ใหญ่วงก็ขอเชิญชวนคนไทยหรือคนต่างประเทศอยากจะมาเที่ยวดื่มด่ำกับธรรมชาติแม่แมะก็ยินดีต้อนรับ เราจะเขียนว่าแม่แมะทรายคำ สาวงามสดใสมองหนแห่งใดป่าเขียวขจี ต้นไทรใหญ่ล้ำร่มเย็นสุขีธรรมชาติสวยดีน้ำตกงามตา เชิญนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่วงค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดี
สวัสดีสุดหล่อ สวัสดีจ้า อุ๊ยแมว แมว แมว น่ารักอะ โอเค ชิมก่อนนะจ๊ะ มีความแบบ เกล็ดน้ำแข็งด้วยเกล็ดน้ำแข็ง อืม อืม อันนี้ค่ะ อัญชันมะนาว
แล้วเราก็ปิดท้ายวันกันด้วยการไหว้พระขอพรสักหน่อยค่ะ ตรงนี้เป็นวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับทางเข้าบ้านทานชีวีนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่สายมูก็เถอะ แต่ว่าแวะเข้าไปดูสักหน่อย อย่างน้อยก็ขอให้เราเดินทางกลับกันอย่างปลอดภัยค่ะ
สวัสดีเช้าวันที่2ทุกคน ดอยหลวง ดอยหลวงเชียงดาว โดนคลุมไปแล้วแต่ว่าสวยมากเลยฮะ
สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะ <gasps> หลังจากที่ตื่นเช้ามาดูวิวดอยหลวงแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ วันนี้ไปกันที่อุทยานตำนานช้าง ตั้งอยู่ที่เมืองงาย เลยจากตัวเมืองเชียงดาวมานิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ เป็นสถานที่ที่เอาไว้รังสรรค์ผลงานของอาจารย์อัญเชิญกวดแก้ว เป็นศิลปินผู้รังสรรค์ผลงานสวยงามมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีความฝันล่าสุดก็คืออยากจะสร้างหุ่นเสมือนของกองทัพสมเด็จพระนเรศวรขนาดเท่าคนจริง สร้างหุ่นนับหมื่นเพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพในยุคสมัยก่อน จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สวัสดีวันที่2จ้า ตื่นเต็มตาแล้วหลังจากที่เมื่อเช้า เราตื่นมาดูดอยหลวงเชียงดาวที่โดนเมฆหมอกกินไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ตอนนี้มาอยู่อีกที่หนึ่งแล้วครับ ที่นี่อุทยานตำนานช้าง เป็น ที่นี่ก็จะมีหุ่นที่เกี่ยวกับช้าง แล้วก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับกองทัพของพระนเรศวรเนาะเดี๋ยวเรามาเดินเล่นกันว่า เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเลยตรงนั้นสวยมากทุกคน เห็นแล้วเข้ามาแบบใหญ่เบิ้ม นี่ สวยมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูจ้ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะจ๊ะ
นอกจากเรื่องการสร้างหุ่นแล้วที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมวันเสาร์อาทิตย์ที่เปิดโอกาสให้น้องๆหรือว่าผู้ที่สนใจค่ะเข้ามาวาดภาพสีน้ำกันด้วยเป็นกิจกรรมน่ารักๆในวันหยุดใครที่สนใจก็ลองแวะกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้พี่ไก่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะพี่ไก
สวัสดี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานเด็กๆที่มาเรียนเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมาใช้เวลาว่างเสาร์อาทิตย์คือ พอเข้ามาเรียนอยู่ที่นี่ในช่วงปิดเทอม เรามีคอร์สเปิดตั้งแต่พื้นฐาน และพอเดี๋ยวนี้เด็กๆก็ติดใจในเรื่องของงานวาดก็กลับมาวาดนะคะ มีตรงอื่นอีกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกัน ค่ะ
ที่นี่เนี่ยมีเรื่องราวเยอะแยะเลยไม่อยากให้ลองมากันสักหน่อยนะส่วนของคาเฟ่เนี่ยอาจจะปิดอยู่แต่ว่าความเพลิดเพลินน่ะมีให้แน่นอนเลยค่ะโดยเฉพาะถ้าหากว่าได้มาคุยกับอาจารย์อัญเชิญท่านเนี่ยมีเรื่องราวที่จะเล่าให้เราฟังเยอะแยะมากมายเลยทั้งเรื่องของตำนานหรือจะเป็นเรื่องเล่าของชาวบ้านแล้วก็ที่น่าสนใจค่ะคือแนวคิดทางด้านศิลปะของอาจารย์เอง
อย่างเงี้ยที่ออกมาเลยตั้งแต่
ศึกษา Anatomy เนาะ
เด็กจนถึงวัยชรานะ
ค่ะ
คือการศึกษาเราต้องศึกษาละเอียดมากนะเหมือนกับแพทย์เลย
โอ
อัน้นี้จะสังเกตได้ว่าคำสกุลอยู่ข้างล่าง เอานาคมาพันมาเขาบนซีเมนต์ไงครับแล้วก็ดึงอ่ะ
โอ้โฮ
เรื่องนี้สนุก แต่ถ้าเล่าไปนะสนุก
<laughs> สุดท้ายนี้เราปิดทริปกันด้วยการไปดูต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ริมทางให้สมกับเป็นการท่องเที่ยวใน Green Season นี้หน่อยค่ะ อากาศที่นี่สดชื่นมากทีเดียว ทริปนี้เป็นทริปที่ทำให้เราได้แนวคิดแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลย หวังว่าครั้งหน้าเราจะมีโอกาสได้กลับมาแลกเปลี่ยนได้เรียนรู้อะไรแบบนี้อีกนะ สวัสดีเชียงดาว เมืองที่ไม่เคยลืมความเป็นตัวเอง